สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมโยคะมหาสนุกกิจกรรมโยคะที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ขอเสนอท่าตรีโกณนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
Choisir son avenir, choisir la vie. J'ai choisi de pas choisir la vie. J'ai choisi autre chose. Il y a raison?
You're listening to D J P P.
Il n'y a pas de raison. On n'a pas besoin de raison quand on a l'héroïne, l'héroïne.
ให้เด็กๆยืนตัวตรงกางขาออกไปด้านข้างเอียงตัวลงใช้มือขวาจับที่ข้อเท้าจากนั้นยืดแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะแล้วนับหนึ่งถึงห้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆลองทำตามดูนะคะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเรามาทำพร้อมกันอีกครั้งนะคะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมโยคะของคุณครูในวันนี้สนุกกันไหมเอ่ยขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ